คนที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่งที่เรียกว่า Sapphire Elite ครับ Sapphire Elite เนี่ยถ้าใครได้รู้แผนธุรกิจครับ1 cycle นะฮะหรือ1รอบได้รับรายได้เท่าไหร่ครับ 1,225 บาท ถ้า100 cycle เป็นเงินเท่าไหร่ครับ 125,000 ได้แน่ๆ ไม่รวมค่าแนะนำไม่รวม matching ไม่รวมค่ากำไรจากการขายปลีกนะครับ คนที่เป็น Sapphire Elite รายได้ 150,000 ถึง 300,000 ครับ อยากได้รายได้นี้ปรบมือครับ และวันนี้ครับบุคคลที่ประสบความสำเร็จเป็น Sapphire Elite นะครับ จะมาแบ่งปันเคล็ดลับความสำเร็จให้กับพวกเราได้ฟังนะครับ อัดเทปได้อัดนะครับ จดได้จดนะครับ ตั้งใจฟังให้ดี เพราะวันนี้ เคล็ดลับของเขานะครับ อาจนำพาเราไปสู่ความสำเร็จนั้นได้นะครับ พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมขอเสียงดังหน่อยพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญท่านพบกับขบวน Sapphire Elite Panel นะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับมีใครบ้างนะครับท่านแรกนะครับท่าน Sapphire Elite การ บุคคลท่านเนี่ยเป็นบุคคลท่านหนึ่งที่บอกว่าเรียกว่าม้ามืด ม้ามืดนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักนักนะครับ จะรู้จักกันเฉพาะครอบครัว Theicon ที่สนิทสนมกันนะครับ อยู่ดีๆวันหนึ่งก็ประกาศชื่อขึ้นมาว่าตัวท่านกลายเป็น Sapphire Elite แล้วไม่ใช่ Sapphire Elite ธรรมดาครับ ท่านเป็น Sapphire Elite International นั่นหมายความว่าสายงานท่านนะกระจายไปอยู่ต่างประเทศมากมายครับ วันนี้อยากฟังแนวคิดความสำเร็จของท่านนะครับ นั่นก็คือท่าน Sapphire Elite การครับผม
สวัสดีค่ะ การชื่อกิ่งการอัครวณิสินนะคะ แล้วก็ตัวเองอะค่ะเข้ามาในธุรกิจด้วย mindset ของ เจ้าของกิจการ 100% นะคะ ตัวเองคว้าโอกาสนะคะ ตั้งแต่ 5 นาทีแรกที่ได้รู้จักบริษัทที่ชื่อว่า Jeunesse Global นะคะ การมีความเชื่อ เหลือเกินว่า มันไม่มีธุรกิจไหนแล้วอะค่ะ ในโลกนี้ที่ดีไปกว่า ธุรกิจที่เราทุกคนในห้องนี้ได้ครอบครองมันนะคะ ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เป็นโชคดียิ่งกว่าอีก เมื่อการมีโอกาสได้รู้จักระบบระบบหนึ่งที่ชื่อว่าระบบ The Icon System ระบบ The Icon System เป็นระบบที่ น่าทึ่งที่สุดในโลกนะคะ ต้องบอกว่าพวกเราโคตรโชคดีเลยค่ะ ที่ได้เจอระบบ The Icon System ค่ะ นะคะแล้วการเองเนี่ยขอนะคะ ขอบคุณนะคะผู้นำทุกระดับชั้นนะคะที่ได้ใช้ตัวเองเสียสละสร้างระบบดีๆแบบนี้ทำให้คนไทยทั่วโลกนะคะที่การขยายไปแล้วเกือบ 40 ประเทศนะคะ ได้มีรายได้ที่เกิดขึ้นจากการใช้ระบบ The Icon System 100% ค่ะ ถามว่า ตัวเราเองนะคะมีหัวใจที่ปรารถนาอยากให้ผู้คนนะคะโดยเฉพาะ ชาวไทยที่อยู่ต่างแดน ไม่ได้มีชีวิตที่สุขสบายเหมือนที่เราเห็นนะคะ ยิ่งเราทำเนื้องานมากเท่าไหร่ เรามีโอกาสได้ พูดคุยนะคะได้รับฟังเรื่องราวในชีวิตของผู้คนนับร้อยนับพันคนนะคะการขอให้เราทุกคนในนี้นะคะเชื่อ และก็ กรุณาเถอะค่ะ นำสิ่งที่ดีที่สุดที่พวกเราเจอ ไปบอกกล่าวนะคะ ไปนำพาไปเปิดโอกาสเขาให้เขาได้มีโอกาสมาทำอะไรที่มันสุดยอดที่สุดเหมือนที่พวกเรามีโอกาสณวันนี้นะคะ ฝากเลยค่ะว่ายังมีคนอีกจำนวนมากที่ไม่รู้จัก Jeunesse ยังมีคนอีกจำนวนมากที่ต้องการระบบ The Icon System ไปเปลี่ยนชีวิตของพวกเขา และวันนี้นะคะตัวการยืนยันอีกหนึ่งเสียงนะคะว่าการไม่ได้เป็นคนเก่ง การไม่ได้เป็นคนพูดเก่ง ไม่ได้เป็น leader มาก่อน แต่เกิดจากการทำเนื้องานและการพัฒนาจากระบบ 100% แต่การมีทีมเวิร์กที่ดีนะคะ การมี ผู้นำที่เป็นต้นแบบ นะคะแล้วการมีทีมงานที่มีหัวใจที่เป็นครอบครัวเดียวกันเราทำงานกันด้วย ความเป็นครอบครัวจริงๆทุกครั้งที่เราทำงานร่วมกันเราใช้หัวใจ ล้วนๆในการดำเนินการทำธุรกิจ นะคะเพราะว่าวิธีการรายได้ทุกอย่างมันจบหมดแล้วมันมีเตรียมไว้ให้หมดวันนี้เราเองอะค่ะแค่ใช้หัวใจหนึ่งดวงหัวใจที่ปรารถนาอยากจะสำเร็จในธุรกิจจริงๆหัวใจที่ต้องการเปลี่ยนชีวิต ของเราสละเวลาของเราเองแค่ 3-5 ปี แต่สร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่เพื่อคนที่เรารักอะค่ะ ขอให้ทำเถอะ วันนี้มีโอกาสมานั่งตรงนี้แล้วนะคะการไม่ทราบบางท่านเราไม่เคยเจอกันมาก่อนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน แต่ขอพูดจากใจตรงนี้นะคะ ว่า คุณ คว้ามันไว้ แล้วคุณอย่าปล่อยมันนะคะ คว้ามันให้แน่นๆยืนหยัดให้มากพอ ลงมือทำทำแล้วทำอีกให้โอกาสตัวเองเป็นร้อยครั้งพันครั้ง วันที่คุณยืนหยัดและคุณได้ฝึกมันหนักมากพอค่ะความสำเร็จที่รอคุณอยู่มันคุ้มค่าขอบคุณมากค่ะ
สุดยอดมากนะครับ นี่ขนาดเธอบอกว่าเธอพูดไม่เก่งนะครับแต่สิ่งที่เธอแบ่งปันออกมาคือเนื้อหาจากใจจริงจากการทำงานจริงนะครับถ้าเราสรุปง่ายๆวันนี้นะครับคุณการเองมีความต้องการที่จะมีผลลัพธ์ที่ในชีวิตแล้วก็เอาความเชื่อนะครับมาสนองความต้องการนั้น วันนี้นะครับคุณการมีความเชื่ออะไรบ้างข้อแรกเชื่อในระบบ The Icon System จึงลงมือทำอย่างเต็มที่ภายใต้ระบบ The Icon System เชื่อบริษัท Jeunesse Global ว่าสามารถนำพาไปสู่ความสำเร็จนั้นได้ เชื่อในทีมงานสร้างทีมงานแบบครอบครัวความเชื่อนั้นจึงตอบสนองความต้องการของเธอนะครับความเชื่อสำคัญขนาดไหนวันนี้เรามีความต้องการแล้วกับความเชื่อ ถ้าความเชื่อของเรา ขัดแย้งกับความต้องการสิ่งที่เราได้รับนั้นจะเป็นเรื่องผลลัพธ์ทางความเชื่อไม่ใช่ผลลัพธ์ที่เราต้องการ แต่ถ้าความเชื่อของเราสอดคล้องกับความต้องการสิ่งที่เราได้รับนั้นมันจะมหาศาลเกินกว่าที่เราจะเชื่อ จำไว้นะครับถ้าสิ่งที่เราเชื่อกับสิ่งที่เราต้องการสอดคล้องกันสิ่งที่เราได้รับนั้นมันจะมหาศาลเกินกว่าที่เราจะเชื่อปรบมือให้กับคุณการครับ นะครับก็ผมรู้เลยนะครับความเชื่อความต้องการต้องสอดคล้องกันนะครับท่าน